สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปและน้องคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคุณว่า เขามองว่าคุณเป็นตัวเก็งเต็งหนึ่งในสายงานที่คุณทำหรือเปล่านะตัวเก็งเต็งหนึ่งเรื่องอะไรโดดเด่นเรื่องอะไร สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาโดยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Libra ราศีตุลธาตุลม Leo ราศีสิงห์ธาตุไฟ Earth ธาตุดินพฤษภกรรมกร เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร Virgo ราศีกันธาตุดิน Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด เจ็ด หก ห้า สิบ แปด แล้วก็ ยี่สิบหก หรือว่าท่านใดที่ผ่านมาเจอ สามารถเข้ามารับฟังรับเอาพลังงานนะการทำนายดวงได้ เราใช้ไพ่พรหมยานในการตรวจสอบทักษะ ความรู้ความสามารถของคุณนะได้ไพ่ พระแม่อุมานะคะ คนเกิดปีขาลหรือว่าปีเสือ ได้ไพ่พระทักษะ คนเกิดปี มะแม่นะคะหรือว่าปีแพะ พลังงานของพระแม่อุมาเนี่ยนะคะที่สถิตอยู่ในตัวของคุณนะจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจนะแล้วก็ดูใจดีดูมีความเมตตานะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็รูปร่างสวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อนะคะแต่มีความดุร้ายน่ากลัว นะแต่ก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือมนุษย์นะคะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนา มีโชคมีลาภนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของความเก่งกาจสามารถบุคลิกคล่องแคล่วว่องไว กล้าได้กล้าเสีย มีความคิดความอ่าน ลึกล้ำรอบคอบ ประกอบไปด้วยสติปัญญา เฉลียวฉลาดเป็นเลิศ มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว กล้าเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ โดยไม่ย่อท้อมองการไกล คาดการได้แม่นยำนะ เก่งแล้วก็แกร่ง เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีเสือนะที่เป็นพาหนะ ก็จะเป็นคนที่มีอำนาจน่าเกรงขาม แล้วก็นะคะ มีในเรื่องของความดุดัน ดื้อรั้น มีทิฐิ มีมานะ อ่า แล้วก็พลังงานของคุณเนี่ยจะส่งผลทำให้ตัวของคุณมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน มีการพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีความมั่นใจและกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แล้วก็มุทะลุดุดัน นะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก แต่อาจจะเป็นผลทำให้ นะเป็นคนที่ฉุนเฉียวนะ แล้วก็ ทำให้ผู้อื่นเนี่ยนะคะอาจจะมีความรู้สึกคอมเมนต์ได้นะคะ ก็ลดลดพลังอำนาจวาสนาลงหน่อยนะ และพลังงานของพระทักษะนะคะ ปีมะเมีปีมะแม่ ก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวของคุณจะแบกรับภาระนะปัญหาแล้วก็ประสบ กับปัญหาต่างๆที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะเป็นความวุ่นวายมาจากคนอื่น นะที่จะไปแบบเหมือนขันอาสาหรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเดือดร้อนนะสร้างปัญหากับตัวเองเป็นคนสุภาพอ่อนโยนมองโลกในแง่ดีมีความอ่อนต่อโลกแล้วก็ไม่รู้เท่าทันคนนะก็อาจจะตกเป็นแพะรับบาปได้นะถูกหลอกถูกลวงถูกหลอกใช้นะคะก็ต้องระมัดระวัง นะอย่าใจดีจนเกินไป นะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง นะคะบุคลิกเนี่ยชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แล้วก็ชอบให้คนไปจบเอาใจนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของความวุ่นวายที่ผู้อื่นมอบมาให้นะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยนี่คือพลังงานของคุณนะเสียสิทธิ์นะก็มาบอกว่าเออ ความโดดเด่นในตัวของคุณที่มีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขามองว่าคุณเป็นตัวเก็งเต็งหนึ่งในสายงานในสิ่งที่คุณทำเนี่ยอย่างไรมาดูซิลักษณะความเป็นตัวเก็งเต็งหนึ่งความโดดเด่นที่มีอยู่ในตัวของคุณนะคะ ความเป็นตัวเก็งเต็งหนึ่งที่มีอยู่ในตัวของคุณ มาดูสินะคะคุณก็น่าที่จะเป็นคนที่เหมือนอ่า อาจจะมีคนที่แบบมางอนง้อขอคืนดีคุณนะคะเพราะว่า เขารักคุณมากเขาชอบคุณมากนะแล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณด้วยหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนหรือว่าสังคมเนี่ยคือไม่อยากจะให้คุณโกรธไม่อยากจะให้คุณโมโหนะคะอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณจริงๆและการที่ตัวของคุณเป็นตัวเก็งเต็งหนึ่งนะก็อาจจะมีคนที่แอบลอบทำลายแทงข้างหลังคุณได้นะคะก็ตัวของคุณอาจจะมีความโดดเด่นที่แบบเหมือนมีของมีค่ามีอะไรที่อยู่ในตัวแล้วก็อยากจะมีคนมาแลกเปลี่ยนนะคะแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ และตัวของคุณมีความโดดเด่นเฉพาะด้านความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นะคะความรู้ความสามารถในสิ่งที่คุณทำตัวของคุณเป็นคนหาเงินเก่งหาเงินคล่องนะเป็นคนที่ดูร่ำรวยมั่งคั่ง นะคะ และก็ตัวของคุณดูเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่า หมกมุ่นนะคะอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำ นะเป็นคนที่กดดันแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าขยันนะคะต้อง เหมือนกับทำภารกิจการงานของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเครียดจริงจังซีเรียสนะ แต่เพื่อนแล้วก็สังคมเนี่ยให้การยอมรับคุณมากๆนะอยู่กับคุณแล้วมีความสุขสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ อาจจะเป็น คนที่มีมุกตลกนะคะ หรือว่าเป็นคนสนุกสนานนะ เป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุขนะ มีแต่คนรัก มีแต่คนชอบคุณนะ ตัวของคุณเนี่ยเหมือนมีเรื่องราวปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เก็บแล้วก็ปิดบังไว้ในใจนะคะ หลบซ่อนความทุกข์นะ ไม่ให้ผู้อื่นรู้ แล้วก็เป็นคนที่ปล่อยวางได้ง่ายนะ ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ มีความสุขได้ในรูปแบบของตัวเอง นี่คือพลังงานของคุณตัวเก็งเต็งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เขาเห็นว่าคุณเป็นตัวเก็งเต็งหนึ่งเนี่ยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรที่มันโดดเด่น นี่คือพลังงานของคุณล้วนๆนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นสังคมที่เขามองมาที่คุณ เขาเห็นว่าคุณเนี่ยนะคะ เออ เป็นตัวเก็งเต็งหนึ่ง เรื่องอะไรบ้าง มาดูนะคะ พลังงานของคุณ เป็นตัวเก็งเต็งหนึ่งเรื่องอะไร โดดเด่นเรื่องที่หนึ่ง หกดาบ สิบดาบ คุณน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับ move on จากปัญหาความเครียดนะคะ เหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะสนใจหรือว่าแคร์ใครนะ หรือว่าแคร์ปัญหาใดๆ แม้คุณจะมีเรื่องราวนะที่มันทุกอกทุกใจวิตกกังวลใจ แต่คุณก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคืออาจจะเป็นคนที่สามารถที่จะปรับสภาวะนะความสนความสมดุลนะคะในด้านของความทุกข์หรือว่าปัญหาต่างๆ คือเหมือนกับคลี่คลายหรือว่าเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบเก็บเรื่องราวปัญหามาเครียดนะมาระบายให้คนอื่นเขาฟังอ่ะนะคืออาจจะเก็บไว้คนเดียวแหละนะแต่ก็ไม่พูดไม่บอกปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ไม่อยากจะให้คนอื่นมายุ่งวุ่นวายหรือว่ามาเครียดกับตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะตัวเก่งเต็งหนึ่งคือแคร์ความรู้สึกของผู้อื่น ไม่อยากจะให้ผู้อื่นมารับรู้เรื่องราวปัญหาของตัวเองเนี่ยนะคะแต่ตัวเองเนี่ยชอบไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องราวของคนอื่น จึงทำให้เกิดความเดือดร้อนนะคะ คุณเป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งในเรื่องของความที่แบบชอบไปคลี่คลายปัญหาให้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดี เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ และคุณเป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งของคนในครอบครัวเลยค่ะ เป็นที่รักของคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้อง แม้คุณอาจจะเหมือนกับว่าเจอสภาวะสถานการณ์ปัญหาที่มันมีความเครียด แต่คุณก็เหมือนกับว่าไม่สนใจไม่ใส่ใจหรือว่าไม่เก็บเรื่องราวปัญหาตรงนั้นน่ะนะคะมากดดันตัวเอง มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือการที่จะทำให้คนในครอบครัวนะคะเออที่อยู่ใต้ปกครองของคุณเนี่ยมีความสุขหรือแม้กระทั่งลูกน้องบริวารของคุณเนี่ยเออประมาณที่เหมือนกับว่าคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้บริวารคนใกล้ชิดเพื่อนสังคมมีความสุข เป็นคนที่เหมือนกับตัวเองอ่ะมีปัญหานะหรือว่าเหมือนกับว่าเออ ไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่น แต่ปัญหาตัวเองเนี่ยเอาไว้ก่อนประมาณเนี้ยนะคะ <laughs> คือเหมือนกับว่าอาจจะไม่ค่อยที่จะใส่ใจกับปัญหาของตัวเองเท่าไหร่ แต่ชอบนะคะ สนใจแก้ไขคลี่คลายหรือว่าชอบเป็นฮีโร่ให้กับคนอื่นนะคะ ตัวเก่งเต็งหนึ่ง ตัวเก่งเต็งหนึ่งที่พวกเขามองคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนชอบวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะ ชอบลงทุนหรือว่าชอบทำธุรกิจการงานที่มันเหมือนกับผลิดอกออกผล ขยันทำมาหากินนะคะ งานหนักก็ไม่เกรียงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความพยายามที่อยากจะประสบความสำเร็จ จึงเป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่เหมือนเจออุปสรรคเจอปัญหาเจอความเหนื่อยยาก เจอความลำบากนะคะ ใดๆก็ไม่กลัว เป็นคนขยันมากๆนะ ทำอะไรทำงานได้หลายอย่าง ทำอาชีพได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน ไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่เมื่อยนะคะ เป็นที่รักต่อเพื่อนต่อสังคม หรือว่าเหมือนกับอาจจะเจอเพื่อนๆสังคมที่แบบเหมือน แข่งขันชิงดีชิงเด่น แต่คุณก็ไม่กลัวนะ คุณก็ทำของคุณไปนะคะ จะโด่งดังหรือว่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะ แต่คุณก็ยังทำมันต่อไปนะคะ คุณเป็นคนที่อดทน ไม่ย่อท้อต่อความลำบากนะ หรือว่าแม้จะมีคู่แข่ง นะก็ไม่กลัวนะ ก็ยังขยันสม่ำเสมอ และคุณเป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งในเรื่องของความ ถูกต้อง รักความยุติธรรม รักความเรียกว่าเหมือนกับชัดเจนกับตัวเองนะคะ เด็ดขาดกับตัวเอง ในเรื่องของการที่แบบเหมือนถ้าหากว่า มีเหตุการณ์สถานการณ์ที่จะทำให้คุณตัดสินใจทำในบางสิ่งบางอย่างนะ คุณ คุณน่าที่จะเลือก เลือกในเรื่องของศักดิ์ศรีนะคะ เป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรีมากนะคะ ไม่ชอบให้ใครดูถูกเหยียดหยามนะคะ เออ อย่างเช่นในเรื่องของการงาน อย่างเช่นในเรื่องของ เอ่อ ความร่ำรวยความสำเร็จอะไรเงี้ย ถ้าหากคุณถูกใครบางคนมาดูถูกนะ ศักดิ์ศรีมาดูถูกความร่ำรวยมาดูถูกความสุขของคุณนะ คุณก็เหมือนกับว่าคืออาจจะไม่สนใจหรือว่าอาจจะมีการโต้ตอบกลับไปด้วยคำพูดที่เหมือนกับว่า เออ นะ คุณไม่ได้สนใจสิ่งนั้นนะ คุณไม่ได้ต้องการที่อยากจะรวยเพื่อที่จะแข่งขันกับใคร แต่คุณต้องการที่จะหากินหาใช้ แล้วก็เหมือนกับมีกินมีใช้ในครอบครัวของคุณนะคะ โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนนะ เป็นหนี้เป็นสินนะคะ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น อารมณ์เนี้ยนะ คือเหมือนกับว่าไม่อยากจะให้ใครมาดูถูกเหยียดหยามในเรื่องของการที่แบบอาจจะต้องมีภาระหนี้สินบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณไม่ชอบให้คนมาดูถูกนะคะ ในเรื่องของฐานะการเงินของคุณนะคะ และคุณนะเป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งนะคะ ที่พวกเขามองว่าคุณเป็นคนมีความรู้มีความสามารถนะ เป็นคนที่เหมือนกับ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะ เป็นเหมือนคนที่รักความสันโดษนะคะ หรือว่าไม่แคร์ไม่สนใจใครนะ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่เหมือนกับทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะ ไม่ได้ทำตามปากคนอื่น หรือว่าสนใจคำพูดของคนอื่น ไม่ว่าคนอื่นนะ เขาจะมองคุณยังไง แต่คุณก็รู้สึกว่า ณตอนนี้เวลานี้ชีวิตที่คุณเป็นชีวิตที่คุณทำเนี่ยมันเหมือนกับทำให้คุณมีความสุขแล้วนะคะเออแล้วก็เหมือนกับว่าคือไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนนะคะคำพูดของใครนะคะจะคนอื่นจะประสบความสำเร็จหรือว่าโด่งดังแค่ไหนแต่ตัวของคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะมันทำให้ตัวของคุณไม่เดือดร้อนในอนาคตก็พอแล้วนี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคะและเขามองว่าคุณเป็นตัวเก็งเต็งหนึ่งเรื่องอะไรการรอคอยนะคะการที่เหมือนกับว่าลงทุนลงแรงทำธุรกิจการงานที่เหมือนกับอ่ามีโอกาสนะคะถ้าคุณมีโอกาสได้มีความรู้มีความสามารถหรือว่ามีโอกาสที่จะเหมือนกับจะประสบความสำเร็จหรือว่าได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างคุณไม่รอช้าเป็นคนที่เหมือนกับลงมือทำเลยนะทำอย่างรวดเร็วแล้วก็ตั้งใจด้วยนะจนทำให้ตัวคุณเนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะมันเหมือนกับว่าคุณไม่รอคอยโชคชะตานะคะเมื่อคุณมีโอกาสที่จะสร้างชีวิตสร้างรายได้สร้างความสำเร็จเนี่ยคุณก็ใช้ความรู้ความสามารถของคุณลงมือลงแรงทำนะคะ ตัวเก่งเต็งหนึ่งในเรื่องของการที่ เรียกว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าแม้จะเจออุปสรรคเจอปัญหามากมายเนาะเจอในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตแต่คุณก็ไม่กลัวบางคนท่านคือแบบอาจจะเคยแต่งงานมีครอบครัวมีคู่รักมีคนรักนะคะแล้วก็มีปัญหากันแต่ตอนนี้เวลานี้ตัวของคุณถ้าหากนะคะอยู่คนเดียวหรือว่าเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเนี่ยเป็นคนที่เหมือนดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่นะคะภายในคนคนเดียวกันดูแลคนในครอบครัวเนี่ยเหมือนกับแยกแยะออกแล้วก็เหมือนกับสามารถที่จะ ประคับประคองหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อคนที่คุณรักได้ไม่ว่าจะเป็นลูกญาติพ่อแม่พี่น้อง คนที่อยู่รอบๆตัวคุณคุณสามารถใช้ชีวิตมีความสุขนะอยู่ท่ามกลางปัญหาความทุกข์ต่างๆได้โดยที่แบบเหมือนกับว่าเออประคับประคองใส่ใจนะแล้วก็เหมือนกับว่าสามารถเยียวยาความรู้สึกของตัวเองนะรักตัวเองรักครอบครัวรักในสิ่งที่มีนะนี่คือตัวเก่งเต็งหนึ่งนะที่คุณมีที่คุณเป็นคุณเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างคุณเติมเต็มตัวเองได้โดยที่ไม่ไปคาดหวังจากใครนะคะและเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้ด้วย และคำชมที่พวกเขานะคะอยากจะชื่นชมคุณ คุณเป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งนะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่กับที่คุณเป็นคนที่มีโอกาสดีๆนะคะมีโชคลาภมีความสำเร็จนะคะเป็นคนที่เหมือนขยันอดทนนะคะแล้วก็ดิ้นรนทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนเป็นคนที่มีความใฝ่ฝันจินตนาการนะที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับสามารถทำอาชีพการงานทุกสิ่งทุกอย่างได้นะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะคะเป็นคนที่สม่ำเสมอเป็นคนที่เหมือนกับ สามารถเรียนรู้และก็จดจำทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจานะคะเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณนะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อคนที่คุณรักจึงเป็นที่รักนะของผู้คนและเพื่อนแล้วก็สังคมที่คุณอยู่นั่นเองนี่คือพลังงานคุณที่พวกเขามองมาว่าคุณเป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งที่สุดนะคะส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาขอบคุณทุกการติดตามค่ะ